ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ครับท่านผู้ชม หายหน้าหายตาไป อาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนฟ้า พายุลงนะครับมาไม่ได้เอา วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับทุกวันพุธ ข้อมูลเบอร์โทรนายฮ้อยทุกคนมีอยู่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ดูไม่ได้ดูไม่เป็นให้ลูกให้หลานดูให้นะครับเอ้า มาดูเลยครับตัวแรกโคมแรก สวยๆ เอาครับมาดูชุดนี้ เป็นควายผู้นะอายุปีกว่าๆทั้งหมดเลยเป็นควายของพิธาตสงเปือย มีอยู่สามตัวนะครับเอามาดูตัวแรกก่อน โอ้เขานี่สุดยอดเลยนะครับนี่ นี่ดูเขามัน เขาใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ น่าจะไม่รอเท่าไหร่เพราะมันผอม ถ้ามันอ้วนจะรออยู่ <laughs> เอา หมื่นสองห้าร้อยนะครับตัวละหมื่นสองห้าร้อย สามตัวทุกตัวเลยนะครับราคาเดียวกันดูตัวแรกก่อน สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละนะร้อยยี่สิบอัพทุกตัว โดยประมาณครับนี่นี่นี่ เอา สูงอยู่ตัวนี้ มาไปเลี้ยงให้อ้วน มันผอมเฉยๆ นะครับแต่เขาดีนะเขาดี เขาเริ่มเลย นะครับเอาตัวแรกครับ หมื่นสองห้าร้อย ตัวผู้อายุปีกว่า สูงก็ร้อยยี่สิบอัพนิดๆอ่ะไปดูตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สองครับ นี่ ตัวที่สองเขาก็จะน้อยลงหน่อยนะอายุเพราะว่าอายุก็ประมาณเข้าปีนี่แหละ นะ กว่าก็นิดๆนะครับ ราคาเดียวกันครับราคาเดียวกัน หมื่นสองห้าร้อยเหมือนกันชอบตัวไหน เอาตัวนั้นมาเป็นของพิธาตสงเปลือยทั้งหมดเลย อ่ะนี่ครับนี่ตัวที่สอง ประมาณนี้ท้ายมัน มันมันแค่ผอมครับ ถ้าเลี้ยงอ้วนมันก็ มีกำไร อ่ะตัวที่สามครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้เล็กเล็ก เล็กกว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่ายาว นะครับ เล็กกว่าเพื่อนแต่ยาวแต่เป็นตัวผู้นะตัวผู้ทั้งหมดเลย หมื่นสองห้าร้อยเหมือนกันครับมีอยู่ทั้งหมดสามตัว เอาชอบตัวไหนเลือกเอาตัวไหนนะครับมีอยู่สามตัวนะครับประมาณนี้เอา หมื่นสองห้าร้อยตัวละนะควายของพิธาตสงเปลือยครับเอาไปจับสัตว์เอาไปเลี้ยงให้อ้วนเอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นของอ่า พี่เอกสามแยกนะ พี่เอกสามแยกลองเดี๋ยวเขียนว่าพี่เอกหรือว่าน้องเอกไม่รู้นะไม่แน่ใจไปดูเอานะครับ อยู่ใต้คลิปนะหาดูเอานะครับพี่เอกสามแยกเอ้า มีตัวผู้ผู้น้อยสองตัว ขายเป็นคู่ ขายเป็นคู่ไปเลยนะครับ คู่ละ สองหมื่นเอ็ดนะ นี่เอาดูดูตัวนี้ก่อน เพราะว่ามีตัวเล็กตัวใหญ่ท่านผู้ชมถ้าจะแยกก็โทรเอาแต่ว่าบอกว่าจะขายเป็นคู่นะครับนี่ตัวผู้ อ่าเป็นตัวผู้ครับ อายุปีกว่าๆสูงร้อยยี่สิบนี่แหละอ่ะ นี่อันนี้มันยาวดีแต่มันผอม นะครับ นี่ตัวแรกนะครับ อายุปีกว่าๆสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณนี้ นี่ท้ายมันก็จะประมาณนี้ เอามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่ อ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ ขายเป็นคู่คู่ละสองหมื่นกับหนึ่งพัน มันตกไปตัวละหมื่นกับเมื่อไหร่นะ หมื่นกับห้าร้อยใช่ไหม อ่ะ อ่าใช่ตกไปตัวละหมื่นกับห้าร้อย แต่ว่ามันเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ก็ขายเป็นคู่ไปเลยถ้าจะเอาเป็นตัวก็ถามเอาโทรสอบถามมาครับ สองหมื่น หนึ่งพัน คู่หนึ่งนะครับได้สองตัวครับ อายุปีกว่าๆเป็นควายของพี่เอกสามแยกครับอ้าว โอเคครับมีอยู่สองตัวนี้นะ อยากได้ตัวไหนเอาตัวนั้นนะครับนี่ สองตัวครับผม อ้าวรออยู่หรอกนะตัวละหมื่นเองนะตัวละหมื่นกับห้าร้อยเองเฉลี่ยแล้วนะ น่าซื้อครับผม เอาครับมาดูควายของพี่เท่าตัวเมียนะครับ อ่ะอันนี้มันมีติด เชื้อ มูล่าน่าจะเป็นเชื้อมูล่าอยู่นิดนึงเพราะว่าหางมันดอกนะครับ นี่นี่นี่ดูหางมัน หางมันเท่มากเลยของแปลกของแปลก เอา ตัวเมียครับตัวเมีย เอาดูหางก่อนมันไม่นิ่งนี่นี่นี่หางสีขาวๆนะครับ อ่ะ แปลกดีแปลกดีของแปลก เจ็ดพันห้า เอาใครต้องการของแปลกตัวเมีย ครับ สูงก็ประมาณ ไม่ถึงร้อยยี่สิบดีนะครับ ครับขอบคุณครับ เอาผ่านกล้องอีกแล้วครับไม่ได้โฆษณานะครับ แม่นามาให้อีกอีกแล้วเบอร์ดี้ <laughs> ขอบคุณครับ พ่อหวานแม่นาซื้อให้ซื้อให้ทุกรอบนะ เอานี่นะครับเจ็ดพันห้าควายของพี่เท่าตัวเมีย สูงยังไม่ถึงร้อยยี่สิบ เอาครับ ชุดนี้ น่าซื้อเป็นตัวเมีย นะแต่หางมันอาจจะ นิดหนึ่งมันมีดอกอยู่นิดหนึ่งนะ มันติดเชื้อมูล่ามานิดหนึ่งเป็นควายของพี่เท่า สูง เกือบเกือบร้อยยี่สิบนี่แหละ นะครับอายุประมาณแปดเดือน นะเจ็ดเดือนแปดเดือน ควายของพี่เท่าตัวเมีย เปิดไว้เจ็ดพันห้ามาเอาได้เลย เอา สวยอยู่นะ ตัวเมียด้วยแต่หางมันจะดอกหน่อย ของแปลกของแปลกอ่ะสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เท่านะครับ ตัวเมียเจ็ดพันห้าครับผม อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนครับเอาครับท่านผู้ชมมีแต่ตัวผู้มีแต่ผู้น้อยนะวันนี้ ควายเริ่ม หายากหน่อยแล้วนะครับราคาขยับแล้วควายก็หายากแล้วนิดนึงอ่ะ ปกติ ตลาดตรงนี้ก็จะเยอะมากนะเพราะว่ามันหายากแล้วราคาก็ขยับแล้วนะ เอาเป็นควายของหมอหมีนะ ของคุณหมอ หมอหมีก็สมัยก่อนก็เป็นหัวหน้าปศุสัตว์ที่นี่แหละแต่ตอนนี้ลาออกไปแล้วนะสบายแล้ว <laughs> ก็มาขายควายนะ หมอหมีชอบควาย ครับเอ้า เจ็ดพันห้าตัวผู้ผู้น้อยเอ้าน่าซื้อนะ เจ็ดพันห้า สีออกดอกเหลาตัวผู้ สูงก็ยังไม่ถึงร้อยยี่สิบดีอ่ะ แต่แต่ร้อยยี่สิบแหละ อายุก็ประมาณเก้าเดือนสิบเดือน นะครับ นี่ประมาณนี้ ยังไม่ถึงปี นะครับประมาณสิบเดือนนี่แหละ ดูหน้าตาตัวผู้นะ เจ็ดพันห้าครับท่านผู้ชม อ้าวสนใจก็โทรสอบถามกับหมอหมีนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปมีอยู่นะครับลงมาให้แล้วอ้าว น่าซื้อครับน่าซื้อ ผู้น้อยครับผู้น้อย ควายของหมอหมีเจ็ดพันห้า เอาครับมาดูชุดนี้ สองตัว ตัวเมียทั้งสองตัวเลยนะครับตัวอยู่บนรถไม่เกี่ยวนะ บนรถน่าจะซื้อขายกันไปแล้วครับเหลืออยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง อ่ะมาดูตัวข้างล่างเป็นควายของพี่สำราญ ตัวเมีย ทั้งสองตัวเลยครับแม่ อ่าเป็นแม่สาวนะครับแม่สาวทั้งสองตัวเลย เอายาวดี สูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหก สามเจ็ดนะครับ โดยประมาณนะ ตอนนี้น่าจะได้อยู่ครับเนี่ยร้อยสามหกอ่ะ สามเจ็ดได้อยู่เนี่ยสามเจ็ดบวกลบ ครับ มีอยู่สองตัวนะครับ ขายเป็นคู่ไปเลย
เนี่ย
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ซื้ออยู่ก็ว่าบ่ขาย
อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง นี่
แค่กำไร
ตัวนี้ขายเป็นคู่คู่ละห้าหมื่น ควายของพี่สำราญครับ เอา อายุเป็นสาวอยู่นะครับห้าหมื่นนะเอาไปแล้วจูงไปแล้ว <laughs> น่าจะเปลี่ยนเจ้าหรือเปล่านะครับ เอาครับลูกชายก้าวเจริญท่านผู้ชม ต่อรองกันอยู่ครับ ต่อรองกันอยู่ต่อรองกันอยู่เอามาดูนี่ <laughs> พ่อค้าแย่งควายตัวเดียวกันเนี่ยเอามาดู <laughs> เกือบสิบคนนะท่านผู้ชม ควายตัวนี้ อ่ะต่อรองกันอยู่แต่ว่าต้องเรียงคิวนะใครมาก่อนตามมารยาท นะครับตามมารยาท ตอนนี้น้องอ้อมกับพ่อหวานแม่นา นะครับเปิดไว้อ่าเป็นควายของอ่าตาเด็ด นะครับ สองหมื่นเจ็ด นะครับสองหมื่นเจ็ด เอาท่านผู้ชมสองหมื่นเจ็ด เป็นลูกชายก้าวเจริญนะครับ จะเป็นของใคร ใครจะได้หรือท่านผู้ชมก็โทรมาเผื่อ ราคาไม่ได้กันก็อาจจะได้นะสองหมื่นเจ็ดตัวผู้สูงก็นู่นแหละ ร้อยโอ้ร้อยสี่สิบห้าได้ไหมเนี่ย นะร้อยน่าจะร้อยสี่สิบอัพเอ้า เราบอกว่าร้อยสี่สิบอัพไว้ก่อนท่านผู้ชม นะ ถึงอยู่แล้ว นะครับนี่ สองหมื่นเจ็ด ลูกชายก้าวเจริญเป็นควายของตาเด็ด แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนเจ้าไหมรอคิวกันอยู่ ใครต่อรองได้ก่อนก็คนนั้นได้แหละนะครับน่าซื้อมากตัวนี้ เอา ตอนนี้ก็ยังเป็นของตาเด็ดอยู่นะครับ การต่อรองกัน ลูกชายก้าวเจริญสองหมื่นเจ็ดสูงประมาณร้อยสี่สิบ บวกลบอายุปีอายุอ่ายังไม่ถึงสองปีปีกว่าๆครับ เอา ถ้ายังไงก็โทรสอบถามมาแล้วกันนะครับ เผื่อราคาไม่ได้กันอาจจะเป็นของท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ครับ แต่ถ้าได้กันก็อ่ะ แล้วไปนะครับลองโทรมานะครับอ้าวเบอร์ตาเด็ดมีอยู่นะครับสองหมื่นเจ็ดครับผมเอาครับมาดูชุดนี้ควายของพี่เสก เอาดูคมแม่ลูกก่อน นะลูกมันอยู่บนรถ ลูกตัวเมีย นะครับ ลูกตัวเมียอยู่บนรถ เอากำลังจะเอาลง เอาดูแม่ก่อนแล้วกันนะ น่าจะเอาลูกลงอยู่อ่ะ ดูแม่ก่อนแม่เขาก็ท้องแล้วนะครับ นี่ เอามาดู สูงก็ประมาณร้อยสามสิบต้นๆ นะครับท่านผู้ชม ท้องแล้วนะ นี่ แม่ก็ท้องแล้ว ท้องก็โอ้ท้องใหญ่เลยเนี่ยน่าจะประมาณกี่เดือนเนี่ย ดูแล้วน่าจะประมาณหกเจ็ดเดือนได้แล้วนะ ท่านผู้ชม น่าจะประมาณสักเจ็ดเดือนครับ นี่ครับ สูงก็ประมาณร้อยสามสิบเอ็ด สามสองนี่แหละโดยประมาณ ลูกที่สี่ในท้องนะครับ ตัวที่สี่ในท้อง อ่านี่นะครับแม่เขา สูงประมาณร้อยสามสิบเอ็ด สามสอง บวกลบไว้นะ แต่ยาวดีไม่ได้สูงเยอะแต่ยาวดีครับ ท้องประมาณเจ็ดเดือนนี่แหละ โดยประมาณ ครับพร้อมกับลูกอ่ะไปดูลูกก่อน ลูกอยู่บนรถมันก็จะโดดลงรถละ ตัวเมียครับนี่ ลูกก็ประมาณเก้าเดือนนี่แหละ ครับเพราะว่าตอนนั้นท้องเจ็ดเดือนโดยประมาณ นี่ครับลูกเขา เป็นตัวเมียครับ อ่ะ ไปแล้วไปแล้วเปิดไปสามหมื่นเอ็ดท่านผู้ชมแม่เมื่อกี้กับลูกตัวนี้นะครับสามหมื่นเอ็ดครับ เป็นควายของพี่เสก อ่ะลูกไปเที่ยวแล้ว นี่ครับนี่ เอาใช้ได้อยู่นะ ลูกตัวเมีย อ่ะตัวอายุประมาณเก้าเดือนนี่แหละ ส่วนแม่ท้อง เจ็ดเดือนโดยประมาณ เปิดไว้สามหมื่นเอ็ดควายของพี่เสกครับเอา โอเคมันไปเที่ยวแล้ว เอาต่อกันด้วยตัวผู้ อันนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยควายของพี่เสก นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้เป็นวัวพันธุ์อายุ เข้าสองปีนี่แหละ ครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ อันนี้ก็ ชุดนี้ก็ควายของพี่เสกนะครับ อ่ะสนใจตัวไหนสนใจตัวผู้สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ อายุเข้าสองปี ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ นะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยหรือจะเอาโคมแม่ลูก โคมแม่ลูกนี่สามหมื่นเอ็ด นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ครับแม่ลูกลูกตัวเมียสามหมื่นเอ็ดครับ อ่าสนใจชุดไหนนะครับเป็นควายของพิเศษครับผม อ่าครับท่านผู้ชมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อ่าคู่นี้ถ่ายไปตอนนั้นแต่ว่าถ่ายยังไม่หมดมันเดินอยู่นะเปลี่ยนเจ้าแล้วนะ เป็นควายของพี่สำราญอ่ะนะครับ คู่ละห้าหมื่น คู่ละห้าหมื่นตัวเมียยาวๆโย่งๆแม่สาวน่าจะท้องหรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจ นะครับ สูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ ตัวนี้นะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับมีอีกตัวหนึ่งคู่กันนี่แหละ นี่ครับนี่นี่นี่ตัวนี้นะ ขายเป็นคู่ นี่เลยครับ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็อาจจะตัวเล็กลงหน่อย อ่ะเฉลี่ยกันไปนะห้าหมื่น ตกไปตัวหนึ่งสองหมื่นตัวหนึ่งก็สองหมื่นห้านะครับนี่ ควายแม่สาวนะครับ เอาคู่หนึ่งนะครับ น่าจะประมาณห้าหมื่นครับประมาณห้าหมื่น สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่สำราญนะครับ ตัวเมียทั้งสองตัวเลย คู่ละห้าหมื่นโอ้ท่านผู้ชม น่าซื้อนะคู่ละห้าหมื่นเนี่ย สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่สำราญนะครับชุดนี้ครับผม เอาครับชุดนี้ก็เป็นควายตัวเมียของพี่เสกเหมือนกันนะครับ อ่ะตัวเมีย สูงก็ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละ โดยประมาณควายสาวครับควายสาว นี่อ่ะมันบังเงา ขยับมาด้านนี้ดีกว่าอ่ะ นี่ครับสูงก็ประมาณร้อยสามสิบ นะครับ ไม่เกินนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวเมียนะครับแม่สาวครับแม่สาว ท้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับท้องหรือเปล่าไม่รู้ สอบถามกับพี่เสกนะครับนี่ อ้วนๆอุตุอยู่นะครับตัวเล็กไม่เกี่ยวนะครับมันมาเที่ยวเฉยๆ นี่ครับ อ่ะเยอะเหลือเกิน <laughs> เดินว่นละ ขออภัย อ่ะมาดูด้านนี้ดีกว่า นี่ครับ สองหมื่นกับหนึ่งพัน ตัวเมียสูงร้อยสามสิบ แม่สาวนะครับ อายุก็น่าจะยังไม่ถึงสองปีดีหรอกนะ น่าจะสิบเก้ายี่สิบเดือนนี่แหละ ครับเป็นควายของพี่เสกครับ สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เสกนะครับสองหมื่นกับหนึ่งพันครับผมท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอ่ะ วัวควายก็เริ่มหายากนะ วันนี้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่า ราคามันก็ขยับแล้วนะครับควายก็เริ่มน้อยลงนะ ไม่น้อยก็ราคาก็ขยับนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครมีก็เลี้ยงไว้บ้างนะครับ ใครมีตัวดีๆตัวเด็ดๆก็เก็บไว้บ้างเลี้ยงไว้บ้างนะ ถ้าตัวที่จะคัดออกก็เอามาขายก็รีบเอามาขายนะขายได้นะครับก็ราคาก็ขยับหน่อยแล้ว นะ เนี่ยวัวควายก็อยู่เหลือประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่ได้เยอะมากเหมือนพุธก่อนๆนู้นนะครับ เริ่มหายากแล้วครับ อ่ะมาซื้อมาขายกันที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับเปิดถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ